ตอนนี้คุณ ผม พวกเราทุกคนกำลังถูกปล้นโดยไม่รู้ตัว มันเป็นเพราะอะไรแล้วเราถูกปล้นยังไงนั้น ไปดูกันครับ เย้ สวัสดีครับ ผมต้า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ THE MONEY GAME รายการที่จะมาคุยเรื่องการเงินให้เหมือนกับเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังกันนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่รู้กันนะครับ แต่หลายๆคนก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่า <laughs> ในฐานะของคนที่เรียนสายการเงินมานะครับ ผมว่าเรื่องนี้น่าเป็นห่วงอย่างมาก ที่คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่รู้กัน นั่นก็คือทุกๆคนกำลังถูกปล้นครับ ไม่ได้เพิ่งถูกปล้นนะ ถูกปล้นมานานแล้วด้วย แต่ไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆได้ไปคุยกับคนแก่หรือรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะเคยโดนคอมเมนต์กันถูกไหมครับ ที่เขาบอกกันว่าข้าวกะเพราหรือก๋วยเตี๋ยวในอดีตประมาณเมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ย ราคามันแค่ 5 บาท 10 บาท หรือแม้กระทั่ง 1 บาทเองนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยมันก็ราคาแค่บาทละ 200 ตอนเนี้ย 20,000 บาท ไอ้บ้าใครมันจะไปเชื่อ ซึ่งฟังดูเป็นตำนานนะครับ แต่ว่าคุณเชื่อไหม เดี๋ยวอีก 10 ปีของมันก็จะแพงขึ้นอยู่ดี ผมจั่วหัวมาขนาดนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะนึกออกกันแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเอง เงินเฟ้อเนี่ยก็คือการที่เงิน 100 บาทที่เราถือไว้เนี่ยมันมีมูลค่าที่ลดลงเรื่อยๆครับ อย่างเช่นในอดีตเนี่ย100 บาทเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ 25 บาทได้ 4 ชามถูกไหมครับ แต่เวลาผ่านไป 25 ปีเนี่ยมันจะสามารถซื้อได้เพียงแค่ 2 ชามเท่านั้นครับ นั่นหมายความว่าไอ้เงินนี้เนี่ยความสามารถในการซื้อกำลังซื้อของมันเนี่ยลดลง หรือก็คือถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยค่าของมันลดลงเรื่อยๆครับ ซึ่งยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยค่าของมันเนี่ยก็ยิ่งลดลงลดลง เหมือนกับเราฉีกแบงค์ไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่นะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ผมไม่ฉีกแบงค์จริงหรอกครับ เสียดายเงิน ซึ่งในคลาสการเงินเนี่ยสิ่งนี้เขามีหลักการอยู่ครับผม เขาเรียกมันว่า TVOM ครับ Time Value of Money หรือก็คือเงินในปัจจุบันเนี่ยจะมีค่ามากกว่าเงินในอนาคตเสมอ นั่นก็เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย มูลค่าของเงินลดลงเรื่อยๆ ในอัตราเฉลี่ยประมาณ 2.5-3% หรือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อนั่นแหละ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่กับเรื่องของเงินเฟ้อครับ ถ้าเกิดเราเอาเงินนี้เนี่ยไปวางไว้ถูกที่ อาจจะเอาไปวางไว้ในอสังหาริมทรัพย์ เอาไปวางไว้ในหุ้น หรือเอาไปวางไว้ในของสะสมต่างๆเนี่ย ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยแทนที่มูลค่าจะลดลงถูกไหมครับ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ามูลค่าของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับว่าทำไมคนที่มีความรู้ด้านการเงินเนี่ยเขาถึงทำงานน้อยกว่าในขณะที่สามารถสร้างเงินได้มากกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้หาเงินแล้วเอาไปถือไว้เป็นเงินสด หรือไม่ได้แค่เอาไปเข้าแบงก์แต่เขาเอาไปวางไว้ในที่ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า อย่างเช่นถ้าเอาไปวางไว้ในหุ้นเนี่ยได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณปีละ 10%เนี่ย ผ่านไปประมาณ 10 ปี โดยเฉลี่ยแล้วมูลค่าของเงิน 100 บาทจะกลายเป็น 200 บาทครับ ซึ่งนี่คือเงินฟรี และยิ่งถ้าเวลาผ่านไปมากกว่าแค่ 10 ปีเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มจาก 100 กลายเป็น 200 กลายเป็น 300 แต่มันคูณทีละ 2 เท่า มัน double ขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมพวกนี้ถึงรวยกัน และที่ผมบอกว่าโดนปล้นเนี่ยเพื่อนๆสงสัยไหมครับ ว่าไอ้เงินที่เราเสียไปกับเงินเฟ้อประมาณปีละ 2.5-3% เนี่ยมันหายไปไหน คือเงินมันไม่ได้หายไปจากโลกอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ผมใบ้ให้เงินพวกนี้เนี่ยจะไปโผล่ในกระเป๋าตังค์คนรวยครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสามารถอธิบายได้ด้วยเรื่องของสูตรของ Money Velocity Money Supply ครับ ซึ่งผมจะเอาไปพูดในคลิปหน้าละกันว่ามันคืออะไร แต่โดยคร่าวๆแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้มีจำนวนจำกัดบนโลกครับ มันสามารถปริ้นออกมาได้เรื่อยๆ ดังนั้นถ้าเกิดเงินในระบบมันมีอยู่ 1,000 ล้านเนี่ย แล้วเราก็ถือเอาไว้ 100 บาทเท่าเดิม ถ้าเกิดเขาพิมพ์เงินกลายเป็น 2,000 ล้านบาทขึ้นมาเนี่ย ในขณะที่สิ่งของที่มีไว้ให้ซื้อขายยังมีจำนวนอยู่เท่าเดิมเนี่ย ไอ้เงิน 100 บาทของเราเนี่ยมูลค่ามันก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับ แต่ว่า ไอ้เงินนี้เนี่ยจะไปโผล่ในตลาดหุ้น จะไปโผล่ในพวกสิ่งของที่มีมูลค่าที่สูงขึ้นและสูงมากกว่าอัตราของเงินเฟ้อ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกประเทศทั่วโลกเขาพิมพ์เงินกันถูกไหมครับ แต่แทนที่เงินพวกนี้เนี่ยจะวิ่งเข้าสู่กระเป๋าตังค์ของคนจน เพื่อเอาไปใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจกันถูกไหมครับ กลายเป็นว่าไอ้เงินพวกนี้เนี่ยมันวิ่งเข้าสู่ตลาดหุ้นครับผม ซึ่งทำให้ช่วงนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยสูงมากๆ พวกสินทรัพย์ ต่างๆเนี่ย มีราคาที่ถูกดันขึ้นมาอย่างน่าใจหายครับผม เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เรื่องนี้เนี่ยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย้